ทำไมบริษัทส่วนใหญ่อะมันถึงจ่ายเงินตามอายุงานทำไมมึงไม่ดู performance บ้างฮะ อยู่นานเป็น senior มักจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น แต่ performance มันไม่มีเลย ใช้ performance ลูกน้องบ้าง ใช้ performance คนอื่นมาอยู่รอบๆตัวบ้าง ขโมยงานชาวบ้านมาบ้าง แต่ตัวเองแม่งขึ้นตลอด ส่วนไอ้น้องเงินเดือน12,000 15,000ขึ้น 5%ตาย ชาไข่มุกยังไม่ได้เลยครับพี่น้องครับ ถ้าวันนี้ยังขึ้นเงินเดือน base แก่อยู่ มันจะเป็นปัญหา ถ้าวันนี้นะ ไม่แบ่งแยกกันชัดเจนว่าใครทำงานได้ performance ใครอยู่มานานแล้วมันแห้งเหือด เราจะไม่สามารถเซตเงินเดือนแล้วก็ performance ของโบนัสต่างๆ ได้เลย ถ้าเรายังใช้แบบนี้อยู่ พนักงานที่อยู่กับคุณก็จะเหลือแต่คนแก่ ใครเคยเจอปัญหานี้ในบริษัทบ้างสำหรับข้า คนมี performance ก็ต้องได้ คนที่อยู่มานานแล้วก็มี performance ยิ่งต้องได้มาก เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่แบ่งพนักงานให้ถูกต้องทั้ง performance ทั้งแก่แล้วก็ทั้งบริหารดี สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือบริษัท เพราะว่า performance เขาไม่โต เอาเงินทั้งหมดไปจ่ายเงินเดือนหมด โดยที่ไม่ก่อให้เกิด performance เพิ่มเติมเลย คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าบริษัทของคุณยังคงปรับเงินเดือนตามความแก่หรือเปล่า ใครแก่เมนต์มาบอกหน่อย ถ้าไม่แก่ก็เมนต์มาบอกหน่อย